สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพี่พัทยานะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปผมนะครับ ก็ทักทายกันนิดนึงนะครับ เช้านี้ก็วันจันทร์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นปีพุทธศักราชใหม่แล้วนะครับ ก็ เฉลิมฉลองปีใหม่กันพอสมควรนะครับเนาะเพราะติดโควิด แล้วลอกสองนี่ก็หนักนะครับ ยังไงก็ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับนะ ช่วงนี้มันระบาดไปทั่ว โดยเฉพาะในเมืองพัทยานี่หนักนะครับ เราก็ต้องดูแล ผมออกจากบ้านก็เข้าสวน ออกจากสวนเข้าบ้าน พยายาม พยายามดูไทม์ไลน์ของตัวเองแต่ละวันนะครับ แทบจะต้องบันทึกไว้เลยนะครับ เผื่อเรา จะไปเจอแจ็คพอตเข้า เราก็ต้องบอกนะครับ แต่อย่าพยายามเข้าไปในกลุ่มของคนเยอะๆนะครับ นะครับ วันนี้ก็เข้าสวนนะครับ วันนี้ก็มีแผนว่าวันที่สี่มกราคมก็จะปลูกต้นไม้ใหม่สักสี่ต้นนะครับ วันนี้ตั้งใจเล็กๆก็คือจะปลูกมะฮอกกานีนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ว่าผมปลูกตรงไหนบ้างในสวนนะครับ ไปดูกันเลย นี่ครับ กลับกล้องมาแล้วนะครับ ก็ดีอย่างนะครับ ใช้มือถือที่สลับไปสลับมาได้ ก็เหมาะสำหรับยูทูบเบอร์ใหม่ๆอย่างเราๆนะครับ แต่ผมนี่ไม่ใหม่แล้วนะ <laughs> หลายปีแล้ว นะครับ ผมก็ทำผมไปสไตล์ผมเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะไปถึงต้นไม้เนี่ยนะครับมะม่วงออกดอก ผมไม่แน่ใจว่าทำไมพอเขาออกดอกเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วเขาก็จะเหี่ยว เป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบได้นะครับ ท่านผู้รู้กระทู้มาบอกผมหน่อยนะครับ จะขอบพระคุณหลายๆนะครับ อันนี้คือพันธุ์ตกตึกนะครับมะม่วงนี่นะครับ เนื้ออร่อยมากๆ ดอกกำลังออกเลยนะครับ ผมก็ดีใจนะครับ พอดอกเขาออก เป็นเพราะเพลี้ยมันกินหรือเปล่าครับเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ ผมว่าเพลี้ยมันกินแน่นอนเลยอ่ะ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ตุ่ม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 เนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยที่ผมชี้เนี่ยเนี่ยนี่ดูใกล้ๆเดี๋ยวนี้ซูมได้ไหมครับ ไม่ได้สังเกตนะครับเนี่ย เดี๋ยวเอาอะไรมาโอ้ เราต้องดูนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก้านไหนเอ่ย ก้านนี้นะครับนี่นะครับ เห็นไหมฮะ โอ้กล้องสมัยใหม่ก็ดีมากๆนี่ผมซูมใกล้ๆนะครับ ไปเป็นตุ่มๆเนี่ยครับเดี๋ยวผมต้องหาลองหาอะไรมา ฉีดแล้วนะครับ มันกินนี่เองนะครับ โอ้ เจอกับตานะครับเนี่ยแล้วมันจะทำให้ก้านมันเหี่ยวอย่างนี้เลยนะครับ มันให้ไม่ติดลูกนะครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรฉีดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ นี่พันธุ์นี้อร่อยมากๆนะครับ นะครับ รู้สึกว่าจะเห็นติดแล้วหนึ่งลูกนะครับนะ ลูกถ้าติดแล้วน่าจะติดเลยนะครับ นี่ก็ผมตั้งขาตั้งกล้องไว้นะครับ กะว่าจะถ่ายตอนปลูกต้นไม้เลยไม่ทันแล้วนะครับ นะครับ ก็มาดูนะครับ ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ซื้อต้นไม้มา ผมไม่แน่ใจว่านี่คือต้นอะไร เพราะสั่งมาหลายขนาดเหลือเกินนะครับ เท่าที่ดูผมก็ คิดว่าเป็นมะฮอกกานีนะครับ ผมไปเทียบใบดูแล้วนะครับ นี่ก็ลงเป็นหลุมที่หนึ่งนะครับ ลงระหว่างต้น ต้นพยุงกับต้นไม้สักทองนะครับ นี่นะครับให้กึ่งกลางระยะห่างก็ประมาณสักเมตรเดียวเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพยุงเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ยางนานะครับตอนนี้ก็กำลังแทงยอดเนี่ยนะครับ ผมก็ลองปลูกประปลายนะครับอันนี้ปลูกเป็นคู่ฝาแฝดเลยนะครับ ก็กำลังจะแทงยอดนี่นี่ก็เป็นแล้วนะครับ นี่ฮะแมลงแมลงกินอีกแล้วครับ โอ้ยเนี่ยฮะ แมลงกินนะครับ อันนี้ก็คือใบเฉา ทำไมถึงใบเฉาก็ไม่รู้ขนาดอยู่ในร่มนะครับ ก็มีแทงยอดใหม่มาก็โอเคนะครับนี่คือยางนานะครับปลูกต้นนี้ก็แปดต้นนะครับ ให้เป็นมุมของยางนาไปเลยนะครับ และถัดมานี้นะครับ คิดว่าเป็นมะฮอกกานีนะครับโอ้มีต้นใหญ่เทียบใบอยู่ นี่ครับก็ลงมะฮอกกานี เสริมระหว่างต้น พยุงแล้วก็มีต้นคูนนี่คูนนี่ก็เอาจากกระถางมาลงดินนะครับ นี่ก็โดนหนอนกินนะครับ หนอนน่าจะเยอะนะครับต้องหาอะไรฉีดนิดหนึ่งแล้วนะครับแล้วนี่กล้วยน้ำว้า ก็กำลังแทงหน่อนะครับแทงหน่อ เพิ่มเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ เมื่อก่อนตัวน้ำท่วมฮะตรงนี้ตอนฝนตกหนักๆก็นี่ก็มะฮอกกานีอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ผมลองปลูกที่ไม่เอาลำต้นที่ตรงครับ เอาลำต้นที่มันมันไม่ไม่เอียงนะครับนี่ผมลองหันไปหากำแพงดูสิเขาจะปรับให้ตรงได้ไหมนะครับ นะครับมีสลับกล้วย แล้วก็นี่ครับมะฮอกกานีอีกต้นหนึ่ง วันนี้วันที่สี่มกราคมก็เลยลองลงลงสี่ต้นดูนะครับ เนี่ยครับนะครับ แดดร้อนครับคุณผู้ชมครับ นี่ผมก็สวมหมวกเสริมเสื้อแขนยาวนะครับอันนี้คือพยุงที่ผมเคยถ่ายบ่อยๆอันนี้ครับผลัดใบนะครับแล้วก็ออกใบใหม่เลยนะครับ นี่คือต้นพยุงควบคู่ปลูกคู่กับต้นอ่า อ่าสักต้นประดู่ครับต้นประดู่นะครับต้นประดู่ ส่วนนี้ก็คือประดู่แดงนะครับนี่กำลังออกแตกใบแตกย่อยแล้วนะครับ ผลัดใบนะครับ นี่ ส่วนนี้ก็คือ นึกไม่ออกละ มันจะมีต้นประดู่ กับต้นพยุงเออนี่พยุง ไม่ใช่พยุงครับต้องขอโทษครับนึกไม่ออกจริงครับ ขออภัยอย่างแรง <laughs> เวลาทำรายการสดๆนะครับนึกไม่ออกแล้วนะครับนั่งพูดไป อันนี้ก็คือต้นอ่า อ่า ไม้โอ๊กฮะนี่โอ๊กฮะต้นโอ๊กผมลองมาปลูกหนึ่งต้นนะครับ ก็กำลังแทงยอดนะครับแทงอะไรเขาออกดูดีนะครับ นะแล้วก็จะมีแซวในพวกต้นนี้ครับ อันนี้คือต้นอ่า ที่มันเป็นสมุนไพรนะครับเขาเรียกว่านมนมนมราชสีเล็กเนี่ยนะครับผมเสิร์ชดูนะครับวันนั้นอาจารย์ชอนนครอินมาก็มาบอกว่านี่คือต้นนมราชสีเล็ก ซึ่งขึ้น เต็มเลยนะครับนะครับเต็มนะครับ เดินหลบแดดนิดหนึ่งนะครับ ก็ใกล้จะกลับเข้าไปพักผ่อนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ดูความ เติบโตของมังคุดนะครับนี่มังคุดนี่ก็เป็นแล้วนะครับครับ นี่ผมฝรั่งที่ก็ได้กินบ่อยๆผมก็ตัดแต่งกิ่งให้เขาเขาเกิดใหม่นะครับ นี่ฝั่งนี้เป็นปูหญ้านะสบายๆเลยนะครับ นะครับ นี่คือที่ผมจัดแต่งสวนเอง ลอกหญ้าลอกอะไรนะครับ เอาหินโรยเมื่อก่อนเป็นหญ้านะครับผมขี้เกียจตัด ก็เลยจัดการเองซะแต่หินคลุกยังไม่พอนะครับเดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่ม ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวจะลง ดินเป็นพูนขึ้นมาแล้วก็จะเอา ไม้ดอกคุณนายตื่นสายอะไรเงี้ยมามาปักให้มันเป็นให้มันเป็นออกดอกซ้ายขวา นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอนาคตตรงนี้ผมก็จะแพลนเป็นที่นั่งเล่นแล้วก็มีหลังคาแล้วก็ให้ ต้นไม้อันนี้เป็นเถาวัลย์นะครับเลื้อยซ้ายขวาขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ โอ้โหนี่ครับได้กินแล้วนะครับ อืออันนี้ครับอย่างนี้ อ่าเนี่ยมีประโยชน์นะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยใส่ปากเลยครับ อืมหวานมากนะครับเนี่ย อืมจะเกลี่ย เอาให้เขาด้วยดีกว่าเพื่อจะเป็นอีก มันเบอรี่นะครับอุ้ยหวานมากเลยพันธุ์นี้ นะครับได้มาจากคุณหมอน อ่า นี่ก็มะม่วงมะม่วงอันนี้ก็สามฤดูที่ผมโปรดปรานเพาะเม็ดนะครับ นี่คือต้นไม้ที่ผมสั่งจากอ่า ทเวียงนะครับซึ่งเป็นน้องชายของพ่อเลี่ยมบุตรจันทา นะครับเมื่อกี้ก็ผมมันไว้ในร่มเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแล นะครับ บางต้นก็ไม่โดนน้ำเลยก็เกิดเกิดเหี่ยวเฉาขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็เลยต้องเอาออกมาแล้วก็รดด้วยบัวนะครับอันนี้คือสักทองนะครับ จำนวนร้อยต้น นะครับเอาไว้ไปปลูกที่นา นะครับแล้วก็ นี่แหละครับต้นมันหลากหลายครับผมก็ไม่ใช่เซียนต้นไม้ ก็เลยต้องเดี๋ยวต้องโทรศัพท์ถาม พ่อเวียงนะครับ ว่าไหนคือต้นอะไรอะไรยังไงนะครับวันนี้ก็จับไปสี่ต้นคิดว่าเป็นต้น มะฮอกกานี <laughs> คิดว่านะครับ นะครับนี่มีหลากหลายนะครับอันนี้ก็ ยางนานะครับมีมานะครับมีตะเคียนทองมียางนานะครับที่ผมสั่งมา มีต้นกฤษณากฤษณาเนี่ยน่าจะใบยาวๆนะนี่น่าจะกฤษณานะครับ นะครับ ตะเคียนทองนะนี่น่าจะตะเคียนทองใบใหญ่นะครับ เดี๋ยวด้วยความมั่นใจยังไงต้องโทรถามเพราะทเวียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ให้พยายามอยู่เด็ดร่ำไรอยู่ในร่มไม้นี่อยู่ร่มไม้พยุงกับไม้กันเกลานะครับ ส่วนพริกที่ผมลงกระถางก็ ก็ยังไม่ไม่ยังไม่ตายครับพวกนี้ยังไม่ตายนะครับรอดูการเจริญเติบโตต่อไปนะครับ นี่ครับ สวนบ้านพีพัทยาก็ขอบคุณ พี่ อะไรนะพี่นคร นะที่อยู่มีนบุรีนะครับ เขาบอกว่า กำลังเป็นข้าราชการเกษียณอายุนะครับก็จะเกิดเป็นโรคซึมเศร้านะครับ เมื่อก่อนเคยเราเคยทำงานมาร่วมหกสิบปีนะครับพอเราว่างงานเราจะทำอะไรดี ก็ ก็ดูผมแล้วกันนะครับเนี่ย <laughs> ผมก็มนุษย์เงินเดือนมาก่อนนะครับ ทำงานมาร่วมยี่สิบหกปีแล้วผมก็ลา early ตัวเองนะครับลาออกนะครับแล้วก็ มาทำในใจที่เรารักนะครับก็คือทำสวนนี่เองนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสวนเล็กๆในเมืองพัทยาแต่ผมก็มีความสุขนะครับ นี่นะครับต้นไม้ที่ผมปลูกเริ่มได้ร่มเงาแล้วนะครับ ยังไม่เจริญนะครับรั้วนี่ก็ จ้างเขามาทำนะครับเราก็มาคุมนะครับอันนี้ก็บ่อ ผมโชคดีที่ผมได้น้ำบ่อนะครับใช้ระบบปั๊มน้ำนะครับ นี่ไม้ก็เหี่ยวเฉาเลยใช้ชื่อว่าสวนบ้านพีพัทยานะครับ เนี่ยมาดูครับที่ออกมานิดนึงนี่ตรงนี้ผมมีแผนว่าจะปลูกบ้านอยู่ในอนาคตนะครับ นะครับเนื้อที่แค่สี่สิบตารางวานะครับ จากเสาต้นนี้ไปยังกำแพงนู่นสูงนะครับ ผมพยายามลงตอนนี้ลงกล้วยนะครับลง มีมะละกอมีอะไรก็ลงนะครับแยกกล้วยออกมาให้เป็นแนวด้านรั้วนะครับตรงกลางก็เคลียร์พื้นที่ให้มันโล่งไปก่อนนะครับ โชคดีที่ผมทำกำแพงแล้วนะครับกำแพงหลังนู้นคือบ้าน ของภูริฟิล์ม Channel นะครับเพื่อนผมเองนะครับ อันนั้นก็ที่ผมปลูกสร้างเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ขายไปหมดแล้วนะครับ แล้วผมก็มีที่ตรงนี้แปลงหนึ่งสี่สิบตารางวาก็เก็บไว้ นะครับเก็บไว้ปลูกอยู่ตอนเราที่ แก่แก่ชราแก่ชรา <laughs> แล้วก็พามาดูนี่นะครับ นี่นะครับอันนี้คือต้น ทานตะวันนะครับที่ผมเพาะ ตอนนี้ลำต้นก็ สูงแล้วนะครับ นี่ไม่โดนแดดเลยนะครับผมลองปลูกดูนะครับว่าถ้ามันปลูกอยู่ในร่ม แล้วมันจะเป็นไหมนะครับทานตะวันเป็นง่ายนะครับเห็นไหมฮะเงาแดดมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นะครับก็เลยลองปลูกดูนะครับ ทางนี้ก็มีบ่ออีกเหมือนกันนะครับเนี่ยนะฮะ เมื่อก่อนผมไม่ทราบว่าผมจะเป็นเจ้าของที่ สวนบ้านตรงนู้นนะครับผมก็เลยขุดบ่อ ด้วยตัวเองนะครับใส่แค่ ขุดไปแค่เก้า เก้าท่อเองนะครับก็จะเจอน้ำ ก็เลยปิดไว้ก่อนแต่น้ำเกือบเต็มนะครับยังไม่ได้ใช้นะครับเลยปิดไว้นะครับ แพลนเอาไว้ว่า ปลูกบ้านอยู่ก็จะทำเป็นบ่อเหมือนญี่ปุ่นไปงั้นนะครับ นี่ด้านข้างนี่จะลองลงอะไรที่มันเป็นไม้ที่อยู่ในร่มนะครับ นี่กล้วยกำลัง ออกสองเครือเลยนะครับ นี่ผมดาหญ้าด้วยตัวผมเองเลยนะครับเนี่ยค่อยๆทำวันละนิดวันละหน่อย นะครับ นะครับพี่นครนะครับดูได้นะครับนี่นะครับ นี่ก็จะเผานานๆจะเผาทีนะครับเผาแล้วก็ค่อยดับต้องรีบดับนะครับ นี่ยังเป็นป่าป่าอยู่เลยนะครับ กระถินนี่ก็เอามาก่อนก็สูงมากนี่ผมก็ตัด พอตัดใหม่นะกระถินมันก็ นะ <laughs> ออกยอดเลยอร่อยเลยนะครับ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปในสวนนะครับ เดี๋ยวก็ จะกลับบ้านแล้วนะครับไปพักผ่อนนะครับ ใจจริงอ่ะก็อยากจะอยู่ต่อเลยมันลมมันเย็นนะครับเนี่ยนั่งเล่นที่หญ้านะครับ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันนะ <laughs> ก็ได้ได้ดีครับมีช่อง YouTube ที่ทำให้ผมได้ บันทึก ความประทับใจนะครับไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับ ตามที่เรายามที่เราแก่ชรา ทำไม่ไหวจะได้คลิปนี้แหละมาดูนะครับ เดี๋ยวพลิกกล้องกันนะครับมาคุยกันหน่อย นี่ฮะเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็กลับมายืนที่เดิมนะฮะตรงกำแพงเนี่ยนะครับ ตรงกำแพง ก็ ก็มีความสุขนะครับยังไงก็ชีวิตเป็นของเรานะครับ เราทำให้ทุกข์ก็ทุกข์เราทำให้สุขก็สุขนะครับ โควิดอย่าให้โควิดมันมามาทำให้การดำเนินชีวิตของเรามัน มันแย่ลงไปนะครับเราต้องมีกำลังใจต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นี่ผมก็มีแมสติดติดไปตลอดเวลานะครับเห็นไหมฮะไปไหนก็แขวนแขวนคอเลย นะครับแล้วก็หมั่นล้างมือนะครับแค่นั้นเองเนาะ เราไม่รู้ได้ว่าเราจะไปอยู่ในพื้นที่ตรงไหนที่เขามีคนติดเชื้อหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับไม่ประมาทการไม่ตกนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เมียนประเมียนประแปลว่ามีเงินมีเงินนะครับ สวัสดีครับ